สวัสดีครับวันนี้ก็มาทำ quest คำขอเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ของป่าผนึกแก้วนะครับ อันแรกเลยครับผม เห็นไหมครับ กดรับ quest นะครับ บุปผาระยับแสงจันทร์นะครับ แล้วก็กดมันไปไม่ได้นะมันอยู่แบบในแผนที่นี่เองครับผม เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมครับผม แป๊บนึงนะครับ ผมไปหามาแล้วครับ กดแผนที่ของเรานะครับ อยู่ตรงเนี้ยธารน้ำตกนี่นะครับ ตรงนี้นะครับธารน้ำตกนะครับ มันกดว่าไปไม่ได้ผมก็ต้องวิ่งครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนแรกผมก็ไปหาตรงไอ้แถวแถว monster ไอ้มอนนั่นก็ไม่มีครับ อ๋อพอดูไปดูมาสักพักก็ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ผมหาทุกจุดอะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ที่ผมดูบ่อยๆ ผมกลัวมันคลิปผมหลุดครับ มันชอบหลุดมากเลยครับผม บางทีผมต้องตัด ไอ้ไม่ใช่ <laughs> ผมต้องถ่ายใหม่อีกรอบหนึ่งครับ เห็นไหมพอมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมข้างบนไหมครับ เห็นข้างบนไหมครับ นั่นแหละครับ พอมาถึงธารน้ำตกนี้ก็ลุยเลยครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ นี่ไงครับ โอ้โห โคตรแรงเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ กดรับ quest นะครับ แหลกมากเลยครับ คนเยอะ โอเคครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ